Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมมีระบบเทรดสั้นปั้นพอร์ตใน Time Frame เอ็ม ห้า ของคู่ทองคำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยครับ เราจะใช้เงื่อนไขง่ายๆ โดยการใช้ indicator เพียง หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ ประกอบกับการดูแท่งเทียนนะครับ ผมมาที่ indicator ครับ เลือก moving average ใช้ช่วงเวลาหรือ period เนี่ย ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ method เป็น linear weight นะครับ level ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นจุด เอส แอล นะครับ ของฝั่ง buy หรือฝั่ง sell ถ้าโบรกเกอร์ทองคำของเพื่อนๆเนี่ยเป็น สอง จุดทศนิยมก็ใช้เป็น สองร้อย นะครับ แต่ของผมเป็น สาม จุด ผมจะใช้เป็น สามพัน นะครับ กดโอเคเข้าไปปุ๊บเราจะได้เส้น อี เอ็ม เอ มาอย่างนี้นะครับ เงื่อนไขในการเข้านะครับ เราจะรอให้กราฟทะลุขึ้นไปก่อนนะครับ พอกราฟทะลุขึ้นไปเนี่ยกราฟแจ้งเราว่ากราฟจะเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้น เราจะรอให้กราฟลงมาที่โซนของ แอล เอ็ม เอ นะครับ และทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรอให้เกิดแท่งกลืนกินตรงนี้นะครับ ก็คือมีแท่งแดงเล็กๆ แล้วก็เขียว จุดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด เอส แอล ตรงนี้นะครับ สามเส้นตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ดูแค่ตรงนี้นะครับ จุด เอส แอล จุดเข้า แล้วก็ ที พี นะครับ ที พี ที่เราคาดหวังคือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม้นี้ก็ ที พี ไป ตรงนี้จะเห็นว่ามีจุดเข้าอีกนะครับ มีแท่งแดงที่เล็กกว่า แล้วก็มีแท่งเขียวที่ใหญ่กว่า เราก็เข้าไปตรงโซนนี้นะครับ ยกขึ้นมา เอส แอล ที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ที พี ไป ตรงนี้เราไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าแท่งแดงเนี่ยใหญ่กว่าแท่งเขียว เราก็ไม่ได้เข้า เดี๋ยวมาดูฝั่ง sell กันบ้างนะครับ ฝั่ง sell ก็จะเห็นว่าตรงนี้แท่งแดงจะใหญ่กว่าแท่งเขียวนะครับ เราก็เข้าไป เอส แอล ที่ด้านบน แล้วก็จะมีตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่ง เราเปิดได้อีกหนึ่งไม้นะครับ เข้าตรงนี้ เอส แอล ตรงด้านบน ทั้งสองไม้ ที พี ได้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบระบบนี้นะครับ เอาระบบไป backtest ดูนะครับ อาจจะรีด อาร์ อาร์ ได้มากขึ้น หรือเซตค่าให้มันมี win rate ได้มากขึ้นนะครับ backtest ย้อนหลังไปสักร้อยไม้นะครับ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ให้เรารู้แล้วก็ชำนาญในการเทรด เพิ่มความมั่นใจให้เรานะครับ อ่า อย่างจุดนี้เราไม่มีจุดเข้านะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมา อ่า ตรงนี้มีจุดเข้านะครับ แท่งแดงแล้วก็แท่งเขียว แล้วก็เปิด buy ไป เอส แอล ที่เส้นประด้านล่าง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม้นี้ก็ ที พี ไป ไปดูจุดต่อไป จุดนี้ทะลุลงมานะครับ เปิดแท่งใหญ่มาเลย เรา sell บ้างตรงนี้ไปไม่ถึง อี พี หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเห็นว่ามีแท่งที่แบบสวนขึ้นมาแท่งใหญ่ๆเนี่ยเราปิดก่อนที่เขาจะทะลุขึ้นไปนะครับผม อย่างแท่งเนี้ยปิดก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอให้ถึง เอส แอล ครับ ทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีจุดหนึ่งที่ให้เรา buy ได้นะครับ ขึ้นไปถึง ที พี หนึ่ง ครับ ลงมาย่อแล้วก็ถึงนะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้ได้เข้านะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ถึงไหม มาแค่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเกิดข่าวนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่แพ้กันบ้างนะครับ ตรงนี้น่าจะแพ้นะเท่าที่ดูแล้วช็อตนี้ครับที่เรา sell มาตรงจุดนี้นะครับ แท่งเขียวเล็กกว่าแท่งแดงนะครับเราก็ sell เอส แอล ไว้ชน เอส แอล เราแล้วก็ลงต่อ แต่ก็ขึ้นมาให้มีจุดเข้าได้อีกนะครับ ก็มีเขียวแล้วก็มีแดงที่ใหญ่เราเข้าได้เลยนะครับ ตรงโซนนี้โดนตรงนั้นไปชดใช้คืนตรงนี้เป็นคำที่ใหญ่ขึ้นนะช็อตนี้เข้าได้อีกนะครับเนี่ยเพราะว่าเกิดเขียวแล้วก็แดงที่ใหญ่กว่าเข้าตรงนี้ เอส แอล ตรงโซนขอบเส้นปะสีแดงนี้เราก็ได้หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ win ไป ก็คอนเซปต์ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ